แล้วนี่นายชวนเรามาเขื่อนทำไมวะเพื่อน
เราได้ข่าวว่ามันมีเขื่อนคลองยางไงแล้วเราอยากมาดูว่ามันสวยแค่ไหนเราอยากรู้ประวัติมันด้วย
พี่ครับพี่ครับพี่รู้ประโยชน์ของเขื่อนไหมครับ
อ๋อ ประโยชน์ของเขื่อนนี่เหรอ
ครับ
ประโยชน์ของเขื่อนคลองยางนะครับ สามารถแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำให้แก่ชุมชนได้ และช่วยให้มีแหล่งน้ำสนับสนุนพื้นที่การเกษตร และใช้ในการอุปโภคและบริโภคได้ครับ สถานที่นี้ตั้งอยู่ตำบลบ้านคลองยาง อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ ทางเข้า ก็เข้ามาทางข้างโรงเรียนหนองไผ่ได้เลยครับ แล้วก็ตรงมาจนถึงทางแยกหลังจากนั้นเลี้ยวซ้าย เลยคาเฟ่กรีนเวลมานิดนึงก็ถึงแล้วครับ ส่วนเรื่องบรรยากาศของที่นี่นะครับ อากาศที่นี่สะอาดบริสุทธิ์มากครับ และยังมีศาลาให้นั่งถึงสองศาลา ผมว่าเหมาะสำหรับการพักผ่อนหย่อนใจมากเลยครับ และสมัยก่อนสถานที่นี้ก็ยังเคยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวด้วยนะครับ แถมยังมีคนมาเยอะมากด้วยครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ ประโยชน์ของเขื่อนคลองยาง
อ๋อขอบคุณพี่มากเลยนะครับที่มาแนะนำเรื่องเขื่อนให้กับพวกผม
ครับผม
พวกผมเข้าใจขึ้นเยอะเลย
ยินดีครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ